มันร้องไงนะ
วันนี้ยังมีเธอ
โอ้ยหลับเลยอันเนี้ย จริงเลย เดี๋ยวเพลงจบแล้วปลุกนะฮะ ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยเดี๋ยวเขาไม่หลับช้าๆหน่อย
วันนี้ยังมีเธอ อยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอเดินมา เดินไป ไม่เคยหันเห ไปไหน อยู่ตรงกลางวางใจไปไหนก็มี เธออยู่ อยู่ตรงนั้นมานาน อยู่ในความรู้สึกสำนึกในใจ ว่ารัก ยามเช้าสดชื่นเสมอ จะมีเธอตื่นขึ้นพร้อมเช้า ไปสู่กับงาน แยกทางชั่วครั้ง ชั่วคราว ออกดิ้นรนเมื่อสาวเท้าวางไว้รอ ชีวิต แต่เธอไปไม่ลา ไม่มีเธอกลับมา ไม่มี แม้เสียง นึกถึงเธอบอกกับฉัน ว่ามีแต่ความตายเท่านั้น ที่จะพาเราไปจากกัน ได้ หลับยัง วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ความตายพรากเธอไปไหนใครเราจะรู้ เธอคงจะเหงาเคว้งคว้างคงเศร้า สับสนผู้คนมากมายความตายยังเลือกเอาเธอ ไปแล้วไม่มีหวนคืน
เอาเร็วกว่านี้ไหม โอเคโอเคโอเค
แต่เธอไปไม่ลา ไม่มีเธอกลับมา
ใช่เหรอ
ไม่มีแม้เสียง
เอา
วันนี้คนที่เรารักก็จากเราไป ความตายพรากเธอไปไหนใครเราจะรู้ เธอคงจะเหงาเคว้งคว้างต้องเศร้า สับสน
ช้าๆดีกว่า
ผู้คนมากมายความตายได้ลืมเอาเธอ ไปแล้วไม่มีหวนกลับ โอเค
โอเคเลย
Stop stop stop
อะไร
ขอเบรกขอเบรก
ครับผม ไม่ฮะ เออ
วันนี้ ชินจังครบรอบวันเกิดอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ยี่สิบเอ็ดครับ
ลืมตัวเองอีก
ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
วันนี้ได้ทำบุญหรือยัง
แม่ อะไรนะ
วันนี้ได้ทำบุญหรือยัง
ยังครับ
อ้าว ไหนขอยืมโทรศัพท์สิ
เอาเอาเอาเลยเหรอเอาตอนนี้เหรอ
อ่า พอบอกแต่เช้าแล้วไม่โอนสักที
โอ้ตอนแรกจะเอาไปหมุนก่อนไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อาหยิบมา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆพ่อๆแม่ๆจะได้เห็นว่าเราทำบุญ
อ่าโอเคครับโอเค
เดี๋ยวเราจะลืมเดี๋ยวเราจะลืม ทำบุญทำทำบุญจะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง
อ่ามันมีแบบเวลามงคลไหม
อ่ะกี่นาทีกี่นาที
อ่านะครับ เอาเลยไปแล้วสิทำไงเนี่ย
เอาเวลานี้แหละเลิกดี
สิบห้าห้าเก้า
ถ้าช้ากว่านี้มันจะไม่ทันแล้ว
โอเคโอเค <laughs> มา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 
เอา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 เบอร์โทรอยู่เบอร์โทร
เราต้องให้ทุกคนดูไหมเอาโปรเจคเตอร์มาฉายไหมว่า
เราจะทำจะ
โอนจริง
วันนี้นอกจากที่เราร่วมกันทำบุญ
ๆครับ
ในห้องมา
ทุกคนเลยใช่ไหมทุกคนเลย
ใช่ทุกคนมีส่วนร่วมนะคะเนาะ
อ่าขอบคุณครับ
เราจะทำบุญไปทั้งหมดสองสถาบันใช่ไหม
สอง ครับผม
โอนมาแล้ว
ใช่ไหม
เบอร์บัญชีบัญชีอ่ะ
อ่า
อ่า
ตอนแรกมันมีเท่าไหร่นะตอนแรกมันมีเท่าไหร่นะ
อันนี้ สองหมื่นที่ละหนึ่งหมื่นบาทที่ละหนึ่งหมื่นบาท
สองหมื่น อ่า ถ้าผมจะต่อให้เป็นยี่สิบสามได้ไหม
อันนี้
ได้ไหมสองหมื่นสาม สองหมื่นยี่สิบสามบาท
รู้ทันเรารู้ทัน
สอง
สองหมื่นสามพันเหรอ
อะไร คืออะไร ไม่เอาผมจะเอายี่สิบสามนี่แหละสองหมื่นสามง่ายกว่าเยอะเลย
ที่เอ่อที่แรกที่เราจะทำบุญเนาะมูลนิธิ บ้านนกขมิ้นนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะทุกท่านนะคะที่มีส่วนร่วมกับน้องชินจัง
สัพเพ เตโย
ขอพรเลยตอน
ได้นะ
ตอนโอนนะขอพรด้วยขอพรวันเกิดด้วย
ผมใช่ไหม
ใช่จ้าวันเกิดน้องเนาะ
อ่าครับผม
ชินจังจะจะโอนไปเท่าไหร่ลูกมูลนิธิบ้านนกขมิ้น
นี่ครับ โอ้ยลืมใช่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดห้าแล้วก็อีกอันก็หนึ่งจุดห้าเป็นยี่สองหมื่นสามไงเลขสวย
เดี๋ยว
อ่า
อ่า โอนแล้วนะคะเป็นพยานสักขีพยานสองคน อ่ะอีกที่หนึ่งที่ไหนนะ อีกที่ที่ไหน
อ่า ผมต้องสแกนไหมสแกนไหม
มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะคะ ชินจังโอนไปทั้งหมดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ได้ครับ ใช่รวมเป็นสองหมื่นสามพันเป็นวันที่ยี่สิบสามนะครับ
เอ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
สักขีพยานนะคะเลิกตอนเก้าโมงเก้านาทีไม่ทันนะคะ
ได้ครับ